โอ้โห เกรซ กาญจน์เกล้า ลุคนี้ปังปั๊วะ สะกดทุกสายตาได้อยู่หมัด ลุคล่าสุดสะกดทุกสายตา อีกหนึ่งนักแสดงนักร้องสาวชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน อย่างเกรซ กาญจน์เกล้า ด้วยเศียรเกล้า โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และสามารถติดตามชมภาพสวยๆแซ่บๆ ได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเอง ซึ่งไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็สวยสะกดสายตา แถมผิวออร่ามากๆ ล่าสุดเธอมาในลุควันพีซสีเขียว นั่งโพสท่าท้าแดดที่นอกจากจะเห็นความสวยและความแซ่บของเธอแล้ว ยังตะลึงกับหุ่นของเธอ ที่หุ่นดีดี ทรวดทรงองค์เอวสาวๆหลายคนต่างอิจฉาเป็นที่สุด เอาเป็นว่าจะสวยปังปั๊วะขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า